บทความเรื่องหนังสือเด็กของด็อกเตอร์ซุส ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีวลีอมตะที่กล่าวว่า ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางข้อจำกัด ณ เมืองที่ไม่ไกลออกไปนัก ได้มีสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง ได้ท้าทายนักเขียนคนหนึ่ง โดยกล่าวว่า ไม่มีใครสามารถเขียนหนังสือเด็กโดยใช้คำเพียงแค่ ห้าสิบ คำได้ คำท้าทายนี้ฟังดูเป็นไปไม่ได้เลย แต่กลับจุดประกายความท้าทายในใจนักเขียนผู้นั้น นักเขียนผู้เป็นที่รู้จักในนามด็อกเตอร์ซุส ได้รับคำท้าทายนั้น เขาเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์อันทรงพลังมักจะมาในเวลาที่เราไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ด็อกเตอร์ซุสระบุว่าเป็นเพราะเงื่อนไขที่ตั้งใจ ทำให้เขาต้องใช้พลังสมองมากกว่าปกติหลายเท่านัก เพื่อจะหาแนวทางในการสร้างโครงเรื่องนี้ จนทำให้หนังสือเล่มนี้มีโครงเรื่องที่แปลก และโดดเด่นออกมาได้ ด้วยข้อจำกัดเพียง ห้าสิบ คำ ด็อกเตอร์ซุสได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ได้มีทุนสนับสนุนใดๆ นอกจากความคิดอันบรรเจิดของเขา เขาใช้เวลาในร้านกาแฟเล็กๆ ที่เสียงดังและวุ่นวาย เช่นเดียวกับ เจ เค Rowling ที่เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ ท่ามกลางเสียงรบกวน เพราะต้องการเงินเพื่อเลี้ยงชีพ การขาดความสะดวกสบายไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสร้างสรรค์ แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาใช้จินตนาการอย่างเต็มที่ และแล้ว ด็อกเตอร์ซุสก็สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่ชื่อว่า Green Eggs and Ham หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือเด็ก ที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นที่ชื่นชอบของประธานาธิบดีสหรัฐ ถึงแปดท่านกันเลยทีเดียว ที่เลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้เด็กๆฟังในกิจกรรมต่างๆของประเทศ เรื่องราวของด็อกเตอร์ซุสพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ข้อจำกัดเป็นพลังที่สามารถบังคับให้เราผลิตผลงานดีๆออกมาได้ บางครั้งเราก็สามารถทำงานให้เสร็จก่อนกำหนด อย่างสวยงาม ข้อจำกัดจึงเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่งของเราออกไปได้อย่างดี และเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง ดังคำกล่าวที่ว่า ทำในสิ่งที่คุณทำได้โดยสิ่งที่คุณมีจากจุดที่คุณอยู่ หากคุณกำลังเผชิญกับข้อจำกัดจงอย่าท้อแท้ เพราะข้อจำกัดเหล่านั้นอาจจะเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ที่ผลักดันให้คุณสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน